สวัสดีครับ จากเว็บ sonza.com นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการ ปรับความเร็วของ Youtube นะครับ คือรูปแบบการเล่นให้มันเร็วขึ้นหรือช้าลงนะครับ บน youtube.com สามารถที่จะคือ YouTube มี option นี้นะครับ แต่หลายคนไม่ทราบ จริงๆแล้วรูปแบบการเล่นวิดีโอจะมีอยู่ 2 แบบ ก็คือการเล่นแบบเป็น Flash Media Player ซึ่งเป็นค่ามาตรฐานของ Youtube นะครับ ก็คือ จะเล่นผ่านโปรแกรม Flash แต่ว่าYouTube มี การเล่นผ่านโปรแกรมอีกหนึ่งโปรแกรมชื่อว่า HTML5 เราสามารถจะเปิดการตั้งค่าของการเล่นของ Youtube ได้ให้เป็น HTML5 โดยก่อนที่จะ การปรับแต่งการตั้งค่าเราต้องมีบัญชีของ Youtube ก่อนนะครับ อันนี้สำคัญมาก เมื่อเรามีบัญชีของ Youtube แล้วการจะเปลี่ยน การเล่นปกตินะครับ ตรงนี้การตั้งค่านะครับ จะมีแค่ ให้ปิด คำบรรยายหรือเปิดเท่านั้นนะครับ เราลองมาดูการเปิด HTML5 ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่ให้พิมพ์ youtube.com แล้วก็ /html5 แล้วกด enter นะครับ เมื่อมาถึงหน้านี้จะเป็นหน้าการขอเป็นคำขอการเล่น แบบ HTML5 นะครับ ก็คือไม่มีอะไรมากครับ แค่คลิกที่ คำขอโปรแกรมเล่น HTML5 แค่ตรงนี้ครับ เมื่อคลิกไปแล้ว รูปแบบจะเป็นการเปลี่ยนไปว่าใช้โปรแกรมเล่นแบบเริ่มต้น ก็คือถ้ากดอีกทีก็จะเป็นการเล่นแบบแฟลช อันนี้ เมื่อเราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วคือคลิกแค่ทีเดียวก็คือเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็คือปิด YouTube ไปก่อน แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ เพลงเมื่อกี้หายไปไหนแล้ว เมื่อได้เปิดวิดีโอมาให้ไปดูที่การตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ จะสังเกตได้ใช่ไหมมีคำว่าความเร็วขึ้นมาแล้วครับ คือมีเพิ่มขึ้นมาแล้ว เราสามารถที่จะปรับความเร็วหรือให้มันช้าลงได้ ยกตัวอย่างนะครับ ผมจะปรับให้เร็วขึ้น 1.5 เท่า เห็นไหมครับวิดีโอจะเร็วขึ้น ปรับให้เร็วขึ้น 2 เท่า เห็นไหมครับ หรือปรับให้ช้าลง 1.5 0.25 รู้สึกว่า 0.5 จะไม่มีเสียงนะครับ ปกติ จริงๆ แค่นี้เองครับ การปรับ ที่สำคัญจริงๆครับ ก็คือ ต้องมีบัญชีของ YouTube บัญชีนี้ก็คือเป็นบัญชีของ Google นั่นแหละครับ ก็คือเมื่อเข้าระบบแล้ว เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วก็คือสามารถที่จะตั้งค่าโดยไปเปลี่ยนที่คือพิมพ์ที่ address นะครับ youtube.com แล้วก็ HTML5 แล้วสามารถที่ไปตั้งค่าได้ แค่นี้ครับ ง่ายๆ แค่นี้เอง หลายคนเคยถามผมเข้ามาว่า เอ๊ะทำไม ตรงการตั้งค่าไม่มีการเร่งความเร็ว เพราะจริงๆ ต้องไปเปิดก่อนนะครับ ก็คือเปิดตามที่บอกครับ พิมพ์ตรงนี้ HTML5 ครับ ก็คือ เมื่อเราเปลี่ยนเนี่ยตรงเนี้ยเมื่อเราอยากจะกลับไปเหมือนเดิมนะครับ สมมติว่าบางคนไม่อยากจะเล่นแบบ HTML5 ละอยากกลับไปเป็นเล่นแบบมาตรฐานมือค่าเริ่มต้นก็มาคลิกที่ตรงนี้ครับ การเล่นโปรแกรมแบบเริ่มต้น แล้วก็เปลี่ยนก็คือแล้วก็ปิดหนึ่งครั้ง เพื่อแล้วก็เปิดเข้า YouTube อีกหนึ่งครั้ง เพื่อกลับไปใช้ค่าเริ่มต้น ลองทำดูนะครับ ไม่ยากครับ สวัสดีครับ